สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับเราจะเกมมากขึ้นไปกับผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Crystal Clans
Have you any idea why?
Crystal Clan ครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ของคนอื่นอีกแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณหมอไกด์ด้วยที่ส่งมาให้เล่นนะครับผมไม่แน่ใจว่าให้เล่นหรือให้ไปเลย เห็นการดีจีฝากการดีจีมาบอกว่าให้ไปเลยหูยคือแอบดีใจมาก นานๆทีจะมีคนให้เกมผม <laughs> ที่แบบไม่ใช่สปอนเซอร์รายใหญ่แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้าแต่อย่างใด แล้วก็มีฝากข้อความบอกด้วยว่าเกมนี้ผมน่าจะชอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมแนวเกมการ์ดที่สู้กันสองฝั่งนะครับหลังจากที่เล่นไปสักพักแล้วผมก็ซื้อตัวเสริมมาจนครบเลยเรียบร้อยกูว่าแล้วนะครับ แนวนี้ผม เอ้ยห้ามใจตัวเองไม่อยู่จริงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับผม นี่คือหน้าตาของบอร์ดนะครับผมโดยที่เริ่มมาเนี่ยเราก็จะเลือกเผ่าว่าเราจะเล่นเผ่าอะไร อันนี้ผมขอเล่นเผ่า Flower Clan ให้ดูแล้วกันเพราะผมไม่เคยเล่นเผ่านี้เลยคือเผ่ามันเยอะมากเพราะผมใส่ตัวเสริมครบนะครับ คือมีไม่รู้กี่เผ่าเดี๋ยวมานับให้ดูกันตอน final ตอนแล้วกัน ตอนดู component แล้วกันนะครับ แล้วก็เอากองครับกองทหารแล้วเนี่ยสับสับแล้วก็วางไว้ตรงนี้ ส่วนนี้จะเป็น reference ครับก็วางไว้ฝั่งนี้มันจะมีที่ให้วางมันเลยทำให้เราดูง่ายๆว่าเฮ้ย action มีอะไรบ้างช่วง battle เล่นยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมา ห้า ใบนะครับผม อันนี้จะเป็นกองลงกองทิ้งอ่าเป้าหมายของเราคือยึดคริสตัลมาให้ได้ สี่ อัน ใครมี สี่ อันก่อนคนนั้นชนะ โดยที่คริสตัลเนี่ยเวลาได้มาเราก็จะวางไว้ตรงนี้เนี่ยจะมีแถบวางคริสตัลนะครับ พอเราวางได้ครบ สี่ อันปุ๊บชนะไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เอาไว้เป็นกองทิ้งอ่าบอกไปแล้วกูจะบอกทำไมนะครับอ่ะฝั่งตรงข้ามก็จะเลือกเผ่าหนึ่งเช่นเดียวกันอ่านี่เขาเลือกเป็น Feather Clan นะครับ Feather Clan เนี่ยจะเป็นเผ่าบินได้เดินเร็ว สามารถบินข้ามชาวบ้านได้ปกติเนี่ยมันข้ามไม่ได้นะครับ ก็เป็นอีกเผ่าหนึ่งที่น่ากลัวเช่นเดียวกันนะครับอ่ะคนเริ่มก่อนจั่วห้าคนเริ่มหลังจั่วหกนะครับ อันนี้ผมจั่วห้าเขาจั่วหกแล้วกัน แล้วก็ตั้งไอหินคริสตัลเนี้ยครับไว้ในที่ศูนย์เลขศูนย์อย่างนี้เลยนะครับผมพอเริ่มมาครับเราจะเลือกทำ action เกมนี้เนี่ยมี action ไม่จำกัด แต่ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยมันจะมี cost cost ก็คืออย่างเงี้ยมันจะเลื่อนไปหาฝั่งตรงข้ามนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เลื่อนไปถึงสีเขียวฝั่งนู้นฝั่งข้ามจะได้เล่นอ่าก็คือพอเราทำ action เสร็จปุ๊บตาเขาเลย แล้วเขาก็จะเล่นเล่นจนเลื่อนมาสีเขียวฝั่งเรา แล้วก็ตาเราเล่นนะครับ แต่ละ action ก็จะบอกอยู่ว่าเราจะดันเนี้ยไปเท่าไหร่ มาดูกันว่ามี action อะไรบ้าง action แรกครับคือ summon เราสามารถที่จะลงตัวละครพวกนี้ลงมาที่สนามได้ลงมาเพื่ออะไรเพื่อมายึดคริสตัลนั่นเอง เราจะยึดคริสตัลได้ยังไง เราจะต้องยืนอยู่ในคริสตัลมันจะมี สาม จุดใช่ไหมเราต้องยืนอยู่ สอง ใน สอง ใน สาม พออยู่ สอง ใน สามปุ๊บเราสามารถหยิบคริสตัลตรงนี้ได้นะครับเอามาเก็บไว้ โดยที่จุดที่เรายืนอยู่จะต้องไม่มีศัตรูด้วยนะ ต้องอยู่คนเดียว สอง ใน สามพูดง่ายๆคือศัตรูเนี่ยก็จะสามารถลง unit มาแล้วพยายามมาขัดเราไม่ให้เอาคริสตัลในทางกลับกันเขาก็ต้องพยายามยึดจุดให้ได้ สอง ใน สาม เช่นเดียวกันเพื่อที่เขาจะได้คริสตัลบ้าง แล้วก็เนี่ยยื้อไปอย่างเงี้ยจนกว่าจะมีทีมหนึ่งได้ สี่ อันก็ชนะไปเลยอ่ะ มาดูกันนะครับ การ summon แต่ละตัวเนี่ยจะมี cost อยู่ตรงอันนี้ปรับโฟกัสกล้องโชว์อ่ะแต่ละตัวครับจะมี cost อยู่ตรง ตรงนี้เห็นไหมจะเป็นรูปหิน เฮ้ย ตัวนี้ไล่น้อยมากเลย เรามีตัวไล่ศูนย์เยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีตัวไล่สามไล่สามไล่สี่นะครับ อ่า แล้วก็มันก็จะมีตรงนี้ด้วย มันจะมีแบบเป็น common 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 อันนี้ common มาเลยเขาจะแต่ละเผ่าจะมีฮีโร่ด้วย ซึ่งจะมีแค่ใบเดียวใน deck นะครับ แล้วมันจะเก่งมากๆ อ่า ก็ เวลา summon ครับ เราจะสามารถลงได้มากที่สุด สาม unit อ่าไม่ว่าจะเผ่าอะไรก็ลงได้ สาม unit มันจะมีบางเผ่าที่ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยกองทัพหนึ่งอ่ะจะมีได้แค่ สาม unit กองทัพผมเรียกเป็นหน่วยดีกว่า หน่วยหนึ่งจะมีได้ สาม unit เพราะว่ามันใช้คำว่า squad นะครับ ก็คือเป็นหน่วยหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นลง สาม unit ปึ้งก็เป็น หนึ่ง หน่วยแล้ว แต่มันจะมีบางอ่าบางกองทัพบางเผ่าที่สามารถแบบ squad หนึ่งมีกี่ตัวก็ได้เนี่ยโหดมากมันยกพวกมาลุมตีนอะไรเงี้ยโหดมากๆเลย แต่ยังไงก็ลงได้แค่ summon ครั้งละ สาม unit เท่านั้นอยู่ดีนะครับผมอ่ามากสุด สาม unit หมายว่าลงต่ำกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ชอบเลยอ่าผมลงอะไรดีนะ ผมขอลง อ่าอันนี้ศูนย์ละ unit can when this unit is is destroy gain หนึ่งเอาช่างมันนะครับขี้เกียจอ่านเราลงไปเลยดีกว่าให้เห็นภาพไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอ้ยนี่มีท่า sleep ด้วยผมลงนี้แล้วกันอ่าผมขอลงสาม squad นี้ครับเพราะอะไรเพราะนี้ไล่สุดไล่สุดไล่สามอ่าแล้วเราก็จะ เสียค่าไอ้ตรงนี้ initiative อะแค่สามเท่านั้นเราก็จะเลื่อนไปหนึ่ง สอง สามเนี่ยตาคนต่อไปแล้วเพราะมันเลื่อนไปสีเขียวแล้วแหละแต่เขาก็ทำอะไรได้ไม่เยอะเพราะว่ามันอยู่แค่เลขสามเขาทำนิดเดียวเดี๋ยวมันก็จะกลับมาตาผมแหละนะครับ อ่ะ ส่วนความสามารถอะไรไว้ว่ากันอีกทีแล้วกันตาคนต่อไปเขาก็จะเลือกว่าเขาจะทำอะไร ซึ่งก็จะมี action ให้เลือกตามนี้นะครับ อ่ะมาดูต่อมี action อะไรอีกนะครับนอกจากนี้จะมี action activate การ activate เนี่ยก็คือเลือก squad หนึ่งเพื่อใช้งานมันนั่นเองนะครับ เวลา activate ให้ดูค่าตรงนี้ครับ ด้านขวาสุด ด้านขวาสุดเห็นไหมมีตัวเลข หนึ่ง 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 เนี่ย ให้เราดูของตัวที่มากที่สุด อันนี้มากที่สุดก็คือหนึ่งนั่นแหละ เราจะเสียเนี้ยหนึ่งขั้นเพื่อที่จะ activate มัน เวลาเรา activate ก่อนที่จะเดินเราสามารถอ่าเรียงได้ organize ได้ว่าเฮ้ยเราจะให้ตัวไหนนำหน้าตัวไหนอยู่หลัง มันต่างกันตรงไหนครับ เพราะตัวอยู่หน้าเนี่ยอ่า squad เนี่ยจะมีความสามารถตามตัวอยู่หน้า อ่าเนี่ยก็คือมีความสามารถตามนี้ ส่วนนี้ก็จะมีความสามารถตามนี้ก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้ความสามารถไหนในในกองทัพนี้ แล้วก็ นอกจากนั้นครับมันจะมีเรื่องของการแทงให้กันด้วย คือเวลาต่อสู้เนี่ยตัวหน้าจะโดนก่อนเสมอใช่ไหมตัวนี้โล่เยอะกว่าตัวนี้ไว้หน้าดีแล้วนะครับพอ activate ปุ๊บอ่ะ เราจะ reorder ได้เสร็จแล้วเราสามารถเดินได้ เดินเสร็จเนี่ยถ้าเกิดว่ามีศัตรูอยู่ก็สามารถตีได้ด้วย นี่คือการ activate แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือเสียหนึ่ง initiative initiative เดินอ่ะเรียงเดินแล้วก็ตีนั่นเองต่อไปมีอะไรอีกครับ มีสกอร์อ่าเราสามารถใช้ action score ได้ action score เนี่ยคือเราจะต้องอยู่ในคริสตัลเนี่ยสองอันนะครับ อย่างน้อย สอง อันโดยที่ไม่มีศัตรูอยู่ เราจะสามารถหยิบคริสตัลมาได้เลยอันหนึ่ง เวลาหยิบปุ๊บเนี่ยจะเสียค่า initiative ตามนี้ เก้าเนี่ยพอหยิบมาปั้ง ไอเนี่ยเลื่อนไปเก้าเลยบรูดไปเยอะมาก ก็ตาหน้าศัตรูก็ทำนู่นทำนี่ได้เยอะมากนะครับ นี่คือการสกอร์นั่นเอง ส่วนคริสตัลแต่ละอันเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษให้ใช้ด้วย นี่บอกว่า when you gain this crystal you may summon a unit อ่า reducing summon cost by ห้าโอเค เราสามารถพอได้นี้ปุ๊บ เราสามารถลง unit ได้เลยตัวหนึ่งแล้วก็ summon cost เนี่ยลดราคา ห้า นี่ summon cost สี่ ลงนี่เลยป้างอะไรประมาณนี้นะครับผม นอกจากนั้นมีอะไรอีกครับ มีอ่า replenish นะครับ โดยที่ replenish เนี่ย อย่างที่เห็นว่าเกมนี้ไม่มีจั่วเห็นไหมเอ้ยทำไมผมเหลือใบเดียวแล้วทำไงล่ะ ขอใช้ replenish action เสียค่าเสียสาม initiative ก็คือดันไป สาม ครั้ง เราจะได้จั่วจนเต็ม ห้า นะครับ นี่คือการ replenish เพราะนั้นเนี่ย ก่อนจะ replenish พยายามใช้การ์ดให้หมดมือก่อนก็ได้ แล้วค่อยจั่วทีเดียวมันจะคุ้มกว่า แล้วแต่ชอบเลย ต่อไปคือ invade นะครับ invade นี่คือการตีบ้านนั่นเอง วิธี invade ครับอ่ะสมมติศัตรู อันนี้เป็นศัตรูแล้วกัน ศัตรูเดินมาอยู่หน้าบ้านเรานะครับ ศัตรูก็คือเราจะต้องอยู่ช่องสุดท้ายก่อนนะครับ ถึงจะ invade ได้แล้วเขาบอกว่าขอใช้ action invade อ่ะเขาเสียสาม initiative ดันมา แล้วเขาก็จะตีบ้านเราได้ พอเราโดนตีบ้านครับให้ดูว่าพลังโจมตีเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะทิ้งการ์ดในกองเนี่ยสี่ใบ อ่า นี่คือการตีบ้านครับ แล้วถ้าการ์ดในกองหมดเกิดอะไรขึ้น เราจะมาสับใหม่และศัตรูจะได้คริสตัลไปฟรีๆอันหนึ่งอ่า ส่วนคริสตัลเนี่ยเวลาหยิบปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปิดใหม่เสมอ อ่า มันจะมี สามใบให้เลือกเสมอนะครับผม เพราะนั้นเนี่ยไอทีมนั้นนะครับไอทีมอ่า Feather Clan เป็นสาย invade เลยบินข้ามมาตีบ้าน บินข้ามมาตีบ้าน กูไม่สนคริสตัลกูจะตีบ้าน แล้วก็แบบคอยไปยืนยืนขัดบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่ากลัวนะครับ อ่า แล้วก็มาดูการ battle กันดีกว่า อ่าฟังฟังมาแล้วเฮ้ย แล้วมันจะสู้กันยังไงนะครับผม เดี๋ยวทำให้ดู เกการต่อสู้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ อ่า squad ของทั้งสองฝั่งอยู่ช่องเดียวกันนะครับ แล้วแต่นะ มันจะมีบางเผ่าที่สามารถสู้แบบไม่ต้องอยู่ช่องเดียวกันก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เผ่านะครับ อ่ะ พออยู่ช่องเดียวกันปุ๊บเนี่ย อ่ะ อันอาจจะมีช่องเดียวกัน อ่ะ สมมติผมขอ activate ตัวนี้นะครับ ใช้หนึ่ง initiative เดิน แล้วก็ตีเนี่ยแหละครับ มันก็จะเกิดการ battle กันพอเกิดการ battle กันเนี่ย แต่ละคนเนี่ยจะเอาการ์ดในมือเนี่ยคว่ำคนละหนึ่งใบนะครับ เราก็จะคว่ำหนึ่งใบ คว่ำเพื่ออะไรล่ะ เราจะใช้ด้านล่าง ก็คือ unit เนี้ยเวลาอยู่ในสนามเราจะไม่สนตรงนี้เลย ตัวเนี้ยมันเอาไว้ battle เท่านั้น ก็คือคว่ำเพื่อดูว่าเฮ้ย เราจะใช้ tactic อะไรในการต่อสู้ tactic มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีป้องกันเฮ้ย เราจะสู้แบบแนวป้องกันดีไหม หรือสู้แบบบุกตะลุยบุกทะลวง อ่า ก็เป็นขอควาย หรือสู้แบบใช้ trick อ่า นี่เป็น tricky ก็คือสู้แบบใช้แผนการอะไรเงี้ย แบบขอสู้แบบใช้แผนการแล้วกัน อ่า แล้วก็คว่ำมาใบหนึ่งนะครับ ศัตรูก็เช่นเดียวกัน ศัตรูก็จะคว่ำใบหนึ่ง แล้วก็เปิดพร้อมกันปั๊บ พอเปิดปุ๊บเนี่ยให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า ศัตรูใช้เขาควายมา ผมได้ตรงนี้ครับ เห็นไหม remove the top card of your opponent draw pile from the game ก็คือเราทิ้งการ์ดใบบนสุดเขาได้ใบหนึ่งนะครับ ก็ คือกองตอนนี้เผ่านี้น่าจะเป็นเผ่าแบบโม deck คุณทำให้ deck เขาหมดแล้วเราก็จะได้คริสตัลอะไรประมาณนี้ ส่วนนี้ครับเขาใช้อ่าเราใช้ Tricky ไปเขาได้ตรงนี้อ่าคืออันนี้จะเป็นเป็นอะไรที่ดีคือถ้าเราการ์ดเนี่ยเขาจะได้อันนี้ซึ่งมันจะโหดมาก แต่อันนี้อ่านี่บอกว่า discard อ่า add this card to the bottom of battle squad อันนี้คือเข้าไปช่วยสู้เลยดีนะผมไม่ได้ไม่ได้หมอบอันนี้มา ผมหมอบอันนี้เขาบอกว่า add this card to the เฮียโหจังวะโหจังวะเผ่านี้ผมไม่เคยเล่น อ่าก็คือครับ อันนี้มัน add ขึ้นมาเลย ป้ามอ่าเหมือนมาช่วยสู้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มี สี่ ตัวในหนึ่ง squad เนี่ย เดี๋ยวไม่เนี่ยตอนนี้เลยก็ต้องเลือกทิ้ง หนึ่ง ตัวนะครับก็เอาไว้แบบ add จังหวะที่แบบมันเหลือ สองอะไรเงี้ยแล้ว add ไปป้างอะไรอย่างงี้ เสร็จแล้วครับให้มาตีสวนกันนะครับ นี่เขาตีเท่าไหร่สาม เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ นะครับวันนี้ defense ห้าตายด้านนี้เขาใช้ใช้พลังโจมตี ห้า ตีไปแล้วใช่ไหม อีก หก อีก เจ็ด ตายคือตายตายหมดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาตีแค่ ห้า เนี่ย ตัวนี้จะไม่ตายนะ เพราะว่ามันต้องเกิน defense ไป แต่เนี้ยสิบแม่งเกินทะลุเนี่ยนี่มีแค่ เจ็ด เองนะครับผม สมมุติถ้าเกิดว่าเขาตีมา หก เกิดอะไรขึ้น ตัวนี้ตาย ตายแค่ตัวเดียว เขาตี เจ็ด ตัว สอง ตัวหน้าตาย ก็คือตัวหน้าจะตายก่อนเสมออันนี้ตี สี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะตัวนี้อ่ะตัวนี้ตาย ตัวนี้ไม่ตาย เขาตายแค่ตัวเดียวนะครับผม นี่ก็คือการ battle simple เรียบง่ายมากหมอบการ์ดมาหนึ่งเปิดอ่ะดูว่าได้ boost อะไรไหมเสร็จแล้วก็มาดูพลังโจมตีพลังป้องกัน แล้วก็มาวัดกันในเวลาเดียวกันเปี้ยงมาดูว่าใครตายกี่ตัวอะไรยังไง แล้วก็เหลือไว้อย่างนั้นนะครับ เราจะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะพยายามยึดคริสตัลสองอันใช่ไหมแล้วก็ใช้อันเนี้ยดึงมาแล้วก็ใครมีสี่อันชนะ หรือพยายามให้ไปตีบ้านเขาหรือพยายามทำให้การ์ดเนี่ยเขาหมดกองก็คือเวลาตีบ้านการ์ดมันจะทิ้งถูกไหมถ้าหมดกองปุ๊บเราก็จะได้หยิบคริสตัลอันหนึ่งฟรีๆใครได้สี่คริสตัลก่อนคนนั้นชนะ นี่คือคอนเซปต์เกมนี้ครับเรียบง่าย simple มากๆ แต่แฝงไปด้วยกลยุทธ์เยอะแยะมากมาย คือยังไม่บอก Final Thought แต่ขอมาดูเผ่าอื่นๆก่อนดีไหมหลายคนอาจอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมีเผ่าอะไรให้เลือกเล่นบ้างอ่านี่ผม simple มาไอ้สองเผ่านี้คือตัวที่มากับตัวเสริมนะครับ ตัว expansion นั่นเอง อันนี้ก็อย่างที่บอกเน้นบินนะครับอ่าบินได้เนี่ยความสามารถคือถ้าเกิดว่ามี ability อ่าถ้าเป็น unit flying เนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวเนี่ยก็คือใน squad เป็น flying หมดเลยอ่ะเดินที่จะเดิน สาม ช่องเลยโหดมากๆแล้วก็สามารถเดินข้ามศัตรูได้ แล้วต่อให้อยู่ช่องเดียวกับศัตรูก็สามารถเดินออกได้นะครับ ปกติอยู่ช่องเดียวกันอ่ะจะเดินออกไม่ได้ต้องสู้นะครับ อันนี้ก็บอกว่าอ่า มี sleep นะครับ ก็คือว่าเวลา battle เนี่ยอ่าพลังโจมตีของศัตรูเนี่ยใบบนสุดจะถือว่าเป็นศูนย์อ่าเมื่อกี้ผมมี sleep นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมให้ดูเฉยๆ ยังไม่ได้ดูความสามารถพิเศษอะไรไป อ่ะเนี่ยก็คือแบบเป็น unique ability ของทั้งสองเผ่านี้ นอกจากนั้นก็จะมียังมีอีกหลายเผ่าครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่า อะไรเนี่ย ซอนแคไอ้ไม่ใช่เว้ย นี่นี่นี่อันนี้เป็น Leaf Clan นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเผ่าแบบ นางไม้นะครับผม ซึ่งมันก็จะมีเนี่ย เป็น signature ability Regal ก็คือเวลา summon unit alone you may discard ช่างมัน ถ้าถ้าจะอ่านให้ฟังทั้งหมดก็อาจจะทำให้เสียเวลาไปแต่ให้เห็นว่ามีเยอะมากๆ อ่ามี Water Clan มีอะไรอีก มี Meteor Clan อ่ะนี้ผมเล่นแล้ว อันนี้จะเน้นเน้นถึก เน้นตีแรง เน้นถึก ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่ แล้วก็มีความสามารถ predict นิดหน่อย predict คือเราสามารถที่จะเราต้องเดาเดาว่าศัตรูจะใช้อะไรระหว่างบุกทะลวง ป้องกันหรือว่าใช้เล่ห์กลนะครับผม ถ้าเราเดาถูกเนี่ย เราจะได้หนึ่ง initiative แล้วก็จั่วหนึ่งใบนะครับ แค่นั้นเองไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย เผ่านี้เล่นง่ายมาก ก็คือมันมันถึกตีแรงอ่ะ มันไม่มีมันตรงตรงตัวเลยนะครับ ไม่ต้องเล่นแผนการอะไรมาไอ้นี่เล่นยากมากแต่โหดมาก Fang Clan อันนี้เพิ่งเล่นไป คือแต่ละตัวมันเป็นคนป่าคนเถื่อนครับจู่ๆมันก็ฆ่ากันเองเลยมันจะมีแบบ clan ability คือ alpha ตัวไหนที่มีคำว่า alpha ต้องเป็นผู้นำเสมออ่าไปอยู่ข้างล่างไม่ได้ต้องอยู่ด้านบนและไอ้ผู้นำเนี่ยแต่ตัวโคตรเหี้ยอะไรแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเดินแล้วไม่ได้สู้ต้องฆ่าตัวในทีมเราหนึ่งตัวอะไรเงี้ยเหมือนแม่งฆ่ากันเองมันบ้าการต่อสู้อะไรเงี้ยหรือบางตัวแบบว่า ถ้าเกิดว่าอ่าถ้าตัวว่าตัวนี้เป็นผู้นำอยู่แล้วเราทำ action เนี่ยเราจะต้องทิ้งการ์ดบนกองเราหนึ่งใบอะไรเงี้ยครับคือแบบแต่ละอันมันแบบมีแต่ผลเสียแต่ว่ามันแลกมากับพลังโจมตีและพลังป้องกันที่โหดมากๆ อันนี้คือ Fang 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 Clan นี่ผมเล่นแล้วชนะด้วยนะอ่าก็จะมี Light Clan อ่าอันนี้ก็ Player อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้เล่นยังเล่นไม่หมดเลยอ่า Skull Clan อันนี้ก็เท่นะครับ คือไม่ต้องกลัวกองหมดเลยเพราะว่ามันมีหลายตัวมากที่สามารถเรียกจากในสุสานมาได้เลย มันจะเหมือนอยู่บนมือเราเลย ก็คือแทบไม่ต้องจั่วการ์ดใหม่อะไร แล้วมันจะเล่นคู่กับพวก Necromancer Necromancer มันจะมีความสามารถที่จะแบบเอาพวก Undying เนี่ยมาเกิดในจุดมันเลยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็แบบเหมือนปั๊ม unit ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเดินจากบ้านเนี่ยมันเกิดในจุดที่ Necromancer อยู่ อันนี้ก็ใครที่ชอบเล่นกับสุสานก็ Skull Clan นะครับ Skull หรือ Skull เนี่ยแหละอ่า Gem Clan อันนี้ยังไม่เคยเล่นนะครับผมมี Crystal Force อะไรก็ไม่รู้อ่านี่ Blood Clan นี่ก็โหดมากเป็นเผ่ายำตีนนะครับ อย่างที่บอกไปเป็น horde นะครับ ก็คือว่าใน squad นึงเนี่ยมันจะมี unit ได้ไม่จำกัดโอ้โหแบบมาเยอะมาก แต่ก็มันจะใช้ unit เปลืองหน่อยนั่นคือข้อเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากองทัพนั้นตายปึ้งเนี่ยแม่งตกสุสานกันเยอะเลยแล้วกลายว่า deck ก็จะหมดไวมากๆ ก็ต้องเล่นแบบระวังด้วยนะครับ ก็มี Fire Clan อันนี้ก็จะแบบว่าในทุกๆในทุกๆอ่าการต่อสู้นะครับอ่าในทุก turn เนี่ยเราจะต้องทิ้งใบล่างสุดของ squad เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมือนมันจะฆ่าตัวตายเองเรื่อยๆ แต่ว่ามันแรงมาก มันแรงมากจริงๆต้องมันจะมีใบแบบไล่ไล่น้อยๆเอาไว้คอยเติมอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ก็มี Moon Clan นะครับ อันนี้ยังไม่เคยเล่นเนาะ แล้วก็จะมี Stone Clan นี่อันนี้ก็สายถึกนะครับ สายถึก Builder อ่ามีนี่เดเวน Summon อ่า Structure ตัวนี้ก็จะมี Structure Unit มาด้วยนะครับผม อ่าเอามาช่วยสู้ แล้วก็จะมี Shadow Clan อ่ามี Shadow Step อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ ก็คือเนี่ยก็คือ clan ทั้งหมดที่มีมาในรวมตัวเสริมหมดแล้วนะครับ แต่จริงตัวหลักเนี่ยมีให้มา หก clan ซึ่งก็เยอะนะ เยอะนะ เล่นพอตอนแรกผมก็เล่นตัวหลักอยู่ระดับหนึ่งจนแบบ เฮ้ย เราต้องการความหลากหลายเกมนี้แม่งดีแม่งสนุกก็เลยสั่งตัวเสริมมาด้วยเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าเกมนี้ว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม โอเค มาดูกับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ว่าผมคิดยังไงกับ Crystal Clan มากนะครับ Crystal Clan เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า มันเป็นเกมการ์ดที่เวลาเล่นเนี่ย เราไม่ได้รู้สึกเหมือนเล่นเกมการ์ดทั่วไปเหมือนพวก Ash หรือว่าอ่าพวกเกมการ์ด battle อะอะไรแบบพวก Star Realm อะไรพวกนี้หรือแบบ อ่า Sorcery อ่า Sorcerer อะไรพวกนี้นะครับ เราไม่ได้รู้สึกถึงการเล่นเกมการ์ด battle ทั่วไป คือความรู้สึกมันเหมือนเล่นหมากรุกมากกว่า มันเหมือนเป็นเกม tactical อะแต่เป็น tactical ที่มีการ์ดที่ไม่ได้เอาไว้เล่น เป็นการ์ดเป็น unit เหมือนพวกนี้เป็นตัวหมากเอาไว้เดิน ซึ่งตัวหมากเนี่ยมันก็จะมีค่า status มีแบบว่ามีพลังพิเศษ มีความสามารถพิเศษอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามเราคือมันไม่ใช่แค่อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ใช่เหมือนแค่เดินแล้วไปกินอ่ะ แต่มันเหมือนเป็นการผสมผสานอย่างสำหรับผมคือมันลงตัวมาก คือเกมการ์ดปกติแล้วเนี่ยเวลาเล่นเราจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้เดินไปตีตัวนี้ เราก็แค่แบบว่าอ่ะตานี้ตีอ่ะมึงอะไรมากัน หรือว่าเฮ้ยใช้เวทช่วยอ่าเนี่ยขอใช้อุปกรณ์เสริมอะไรเงี้ย ซึ่งเกมนี้ไม่มีตรงนั้น เกมนี้ขึ้นอยู่กับการจัดทัพและการเดินเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนการอ่าหมอบและเปิดเพื่อเอาตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่สถานการณ์ว่าเราอยากได้อะไร แล้วเราก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าศัตรูเนี่ยจะใช้ในสิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่า มันก็ต้องแบบคำนวณ worst case scenario ไว้ด้วย เอ้ยถ้าไม่ได้นี้แล้วได้นี้ เอ้ยเราก็ยังโอเค ก็น่าจะยังสู้ชนะอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันเหมือนจะดวงแต่ก็เป็นดวงที่ไม่ได้เยอะ เพราะมันมีแค่สามเชนลักเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า step ส่วนใหญ่มันจะขึ้นอยู่กับการเดินและการโจมตี การเลือกโจมตี การเลือกคริสตัล การเลือกที่จะยึดตรงนู้นตรงนี้ การเลือกที่จะลง unit คือเกมนี้เป็นเกมที่อ่า strategy ถือว่าสูงมาก ดวงไม่เยอะเลย แล้วก็การ์ดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบซ้ำๆนะครับทำให้ ดวงไม่เยอะทำให้เวลาจั่วเนี่ยเราก็พอรู้คร่าวๆว่าเราจะได้อะไร เราจะทำอะไร แต่ขึ้นอยู่ว่ามันแต่ไม่ใช่แบบว่าเรามีทุกใบที่สามารถลงได้เลยมันขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยว่าเราจะจั่วได้ฮีโร่เปล่า และเกมนี้เป็นเกมที่เวลาเล่นเนี่ยการ์ดแทบหมดกองอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าสูสีหรืออะไรก็ตามเนี่ยการ์ดแทบหมดกอง เพราะฉะนั้นเราจะเจอเกือบทุกใบใน deck อยู่แล้ว ขึ้นอยู่ว่าจะออกมาจังหวะไหนแล้วเราก็ใช้จังหวะนั้นเนี่ยให้ได้ประโยชน์สูงสุดทำให้เราไม่ได้รู้สึกถึงว่าเฮ้ยจั่วดีจั่วเหี้ยอะไรเลย เพราะเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จั่วออกมาได้อยู่ดีนะครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งจุดเด่นสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยชอบเกมที่ดวงไม่เยอะอ่าแล้วก็เน้นคิดเยอะๆ เน้นแบบ เนี่ยเกมนี้คิดเยอะมากนะครับ แต่ในความคิดเยอะเนี้ยไม่มีความซับซ้อนอยู่ในเกมเลยอย่างที่ผมอธิบายสอนเล่นไปนะครับ ก็เห็นไหมมีแค่นั้นเลยครับ เลือก action แล้วก็ทำได้เรื่อยๆจนกว่า เม็ด Initiative เนี่ยดันไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็ตาฝั่งตรงข้ามทำเนี่ย แล้วก็พอมันดันไปฝั่งเราก็ตัด action นั้นเลย แล้วก็มาตาฝั่งเราทำการ battle ก็เรียบง่ายมาก หมอบการ์ดใบหนึ่งเปิดปึ้งแล้วดูว่าได้อะไรได้ boost อะไร แล้วก็เอาพลังโจมตีมาเทียบพลังป้องกันปึ้งแล้วมาดูว่าเราตายยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ คือทุกอย่าง concept มันเรียบง่ายสุดๆเลย แต่ในความเรียบง่ายเนี่ยมันแฝงมาด้วยความลึกและ strategy ที่หลากหลาย คือที่ต้องบอกว่าหลากหลาย เอาจริงแล้วเนี่ยต่อให้เผ่าไม่เยอะคือเล่นแค่ตัวหลักแค่นั้นสนุกแล้วนะครับ มันมีอะไรให้ทำเยอะเอ้ยกูจะไปงี้ได้ไหมหรือช่างมาฮีตันไปแล้วกูไปตีบ้านแม่งตรงเนี้ยแบบโอ้โหเนี่ยพลังเราเยอะมากเลยเราไม่สู้แต่เราเน้นไปตีอะไรเงี้ยคือมันมีอะไรให้แบบมีทางเลือกที่น่าสนใจในเกมเยอะมากๆ แล้วกลายเป็นว่าพอมันมีเผ่าเยอะด้วยแล้วเนี่ยกลายว่า ความหลากหลายมันเยอะขึ้น แล้วก็มี strategy แปลกๆ ที่เราไม่ได้เห็นใน หก เผ่าแรกเพิ่มเข้ามาทำให้บางทีเราอาจจะเล่นตัวที่เราเคยเล่นอยู่แล้ว แต่เราไปเจอเผ่าใหม่ที่เราไม่เคยเจอ เราก็ต้องมา adapt การเล่นอะไรอีกทีหนึ่งคือ เฮ้ยมันมันมันใช่มันคือทุกอย่างที่เกม tactical สู้ สอง ฝั่งควรมีสำหรับผมนะครับผม สิ่งที่อ่าไม่ค่อยชอบคือเกมนี้มันเร็วเร็วไปหน่อยสำหรับผมนะ คือมันเร็วไปหน่อยคืออะไรคือสี่คริสตัลมันอาจจะดูเหมือนเฮ้ยได้ยากแต่ความจริงมันได้ง่ายมากเลยนะ มันมีคริสตัลอันแรกก็แค่เดินช่องหนึ่งก็อยู่แล้ว แล้วก็แค่เดินไปชิดตรงกลางอันหนึ่งแล้วก็จังหวะศัตรูเผลอก็แค่หยิบคริสตัลมันอาจจะดันเยอะไปหน่อยเดี๋ยวศัตรูก็ตีตีมา มันจะเป็นเหมือนชักกระเยอะที่แบบว่าแลกกันเอาคริสตัลอ่ะอันนี้บางมัน มันไม่ใช่ทุกเกมที่เกิดเหตุการณ์นี้แต่จะมีบางเกมที่เกิดเหตุการณ์นี้เหตุการณ์แบบว่าไอ้ตานี้ผมหยิบคริสตัลตาหน้าเขามาตีปึ้มแล้วเขาก็หยิบคริสตัลได้ต่อตาผมตีปึ้มหยิบคริสตัลเหมือนแบบตาหนึ่งได้คริสตัล ได้คริสตัลใบหนึ่งเลยทำให้แบบเอ้ยคนที่เริ่มได้คริสตัลก่อนก็ได้เปรียบอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ทุกเกมเสมอไปมันขึ้นอยู่กับเผ่าด้วยเจอกับเผ่าอะไรอะไรเงี้ยคือเผ่านั้นมันเป็นเผ่าที่แบบรัดแลกกันตีไปเลยอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ก็ ก็มีอะไรให้ยื้อมีอะไรให้สนุกแต่มันยื้อได้ไม่มากมันยื้อแล้วสุดท้ายเกมมันก็จะจบอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ มันก็จะเหมาะกับคนที่เวลาไม่มากแล้วก็อยากเล่นเกมที่ไม่นาน ถ้าเล่น Ash เนี่ยสู้กันตัวโตเนี่ยกว่าจะจบนี่ก็ล่อเกือบ สอง ชั่วโมงถูกไหม เกมอ่า Sorcerer ก็เช่นเดียวกันกว่าจะจบก็เกือบ สอง ชั่วโมง อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ได้ง่ายก็จริงแต่ว่าเราจะทำยังไงชนะ สุดท้ายมันก็มีคนเดียวที่ชนะอยู่ดีนะครับผมก็ ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากประหยัดเวลา แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเกมพวกนี้ผมรู้สึกชอบอะไรที่มันยื้อได้ มันมันชักกระเยอะได้ดีกว่านี้ไม่ใช่แบบ ดึงนิดนึงได้เลย ดึงนิดนึงได้เลยอะไรเงี้ยนะครับผมแต่แต่มันเป็นแค่ปัญหาเฉพาะบางเกมจริงแต่บางเกมไม่เกิดเหตุการณ์นะนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ artwork สวยงาม component ดีกล่องหนานะครับ แน่นอน Plain Hat เกมทุกอย่าง โอเค perfect แล้วก็ความต่างของเผ่าชัดเจนมากๆ ชัดเจนคืออะไร คือมันไม่บางเกมเนี่ย มันก็แค่ออก character มาเยอะๆแต่มันก็ต่างกันแค่นิดเดียวต่างกันค่า stat หรือต่างกันแค่รูป หรือต่างกันแค่ความสามารถแค่แบบจึ๋งเดียวอ่ายกตัวอย่าง Marvel United ก็ได้ แม่งแบบแต่ละตัวมันต่างแค่รู้สึก miniature เฉยๆแต่แบบเวลาเล่นอะไรเราไม่ได้รู้สึกต่างอะไรเงี้ย หรือบางเกมแบบ Root ที่แม่งต่างกันไปเลย แต่เกมนี้มัน มันยังเล่นเหมือนเดิม ทุกตัวเล่นเหมือนเดิม แต่มันจะมีความ ความต่างคือมันไม่ใช่แค่แบบอ่า unique ability แต่ unit ข้างในมันเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีแนวทางของมันเองเหมือนเขาปูแนวทางมาให้แล้ว แต่เราจะทำไงกับแนวทางเนี่ยให้ชนะอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นั่นเองนะครับ นี่คือ Crystal Clans ครับ Zemaki Gaming ขอให้เป็นเกม recommend ครับสำหรับใครที่หาเกมการ์ด Tactical ดีๆ ที่เล่น สอง คนเวลาไม่นานนะครับ และราคาไม่แพงด้วยนะครับ เกมนี้ราคาไม่แพงกล่องหลักอยู่ที่ พันหกร้อย เองเลยครับ เอ็ม เอส อาร์ พี ถูกมากๆ ถูกมากๆนะครับผมก็ ตามนั้นครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ หรือเป็นส่วนหนึ่ง เป็นในกำลังใจของผมในการทำคอนเทนต์ของผมก็สามารถกดสมัครได้ด้วย เพราะว่าการที่มีคนเห็นค่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยจริงๆนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม